สวัสดีค่ะ มาพบกับหมายแก้ว Channel อยู่แล้วนะคะ
เฮ้ยก๊อฟ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
หนูพี่ก้าน
ของจิ๋วในนี้นะคะ
ไปเอาอุปกรณ์กันเถอะ
ไปทำงาน
ในกระปุกนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตัวแรกนะคะก็จะเป็น
อ้าวก๊อฟ
รูปนะคะแบบนี้นะ
ทำไมแกไม่ถ่ายไว้วะ
อ่ะเดี๋ยวเราโชว์ให้
นี่เหรองานอาสากู้ภัยอ่ะ
แบบนี้นะคะ
ไม่เห็นจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยพี่พีท
ตัวอะไรคะน่ะ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะน่าเบื่อมากและที่ถ่ายไปอ่ะก็ไม่รู้จะเอาไปตัดยังไงไงพี่
มันคือ รูปยิ้มค่ะ รูปยิ้ม
งานกู้ภัยมันก็แบบนี้แหละแบงค์
มี 3อันนะคะ
ไม่ว่าใครขอความช่วยเหลืออะไรมาเนี่ยก็ต้องช่วยเขา
นี่อันนี้มี 3 อัน
ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานน้อย
มีหน้าร้องไห้กับหน้าเท่แล้วก็หน้ายิ้มนะคะ
ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อเขา มันก็ดีทั้งนั้น
ต่อไปนะคะก็จะเป็นแก้วนะคะ
ไปหาคอนเทนต์มันๆถ่าย
แก้วจิ๋ว
ถ้าไม่มีก็เอาภาพสวยๆ
นี่
ไว้ไปตัดกัน
น่ารักมาก
ไป
แล้วก็จะเป็นน้ำมันเนาะ
คุณพีทเป็นหลานของท่านพรเทพใช่ไหมครับ
นี่ น่ารักมากเลย
ก็ไม่เชิงอะครับ พอดีอาผมอะเขาสนิทกับท่านเป็นพิเศษ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องนมนะคะ ก็เคยทำคลิปนี้นะคะไป ได้หลายปีแล้วน่าจะประมาณ หลายปีแล้วมั้งหลายเดือนหลายปี แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้นะคะเราอยู่ที่ขอบข้างล่าง
ถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ
แล้วก็จะมีขนมถาดนะคะ
ขอบคุณทุกคน
ประมาณ
แค่นี้ก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว
4 อันนะคะ
ไม่มีเงินไปจ้างเขาตัด
4 อัน
ขนมอะไรบ้างคะ
ก็ดีนะ ถ้าไม่มีหน่วยกู้ภัยประชาชนคนเดินดินอย่างลุง
อันนี้เป็นขนมแซนด์วิชอะไรพวกนี้นะคะ
ก็ต้องลำบากมากยิ่งกว่านี้แน่
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะไหนไหมคะ
แล้วก็ต่อไปนะคะก็น่าจะเป็นไส้กรอกนะคะประมาณนี้
มาค่ะ เดี๋ยวหนูอ่ะ ช่วยเข็นเข้าไปส่งนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นขนมคุกกี้นะคะ คุกกี้หลากสี แล้วก็จะมีขนมปังนะ เป็นไส้ใบเตยได้เลย อย่างนี้นะคะ
ๆมันยังไง
แต่ไม่เห็นนะ ต่อไปก็จะเหลืออีก2อย่างนะคะ ก็จะมีน้ำโค้กประมาณนี้นะคะ น้ำโค้กเป็นยางลบนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะไม่ใช่ยางลบนะคะ เป็นของเล่นนะคะ คือขนมปังนะคะ ขนมปัง ถ้ารวมทุกอย่างนะคะ ก็น่าจะประมาณพอประมาณได้เลย
มีงานอะไรอีกไหมน้องขวัญ
ก็คือเยอะแหละ
ก็มีไปช่วยเขาเคลียร์ขยะ
มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ล้างกองสุนัขจรจัดค่ะ
มารื้อของอีกอันนึงที่เป็นอันจิ๋วนะคะ
คือพอดีพี่นึกได้อะว่ามีธุระต่ออะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นรถนะคะ
รีบไปเถอะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ไปบ้านป้าหนูพลอยสบายใจ
นี่
ขวัญพี่ขอไปด้วย
มันแบบขับได้นะคะ
เลี้ยงไก่ไม่แน่เลย
เนี่ยจะมีเสียงด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พีรีบกลับเถอะ
เอา
ไปขึ้นรถ
แล้วก็จะมีเป็นคุณกระต่ายน้อยนะคะ ประมาณ3ตัว นี่นะ
ไป
เป็นกระต่ายน้อยนะ ก็มีคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ลูกชายนะคะ
ขึ้นมาเปิดไฟเดี๋ยวไม่ทัน เคสสำคัญเม็ดให่ญ่ด้วยไป
นี ต่อไป
มีชื่อไหมคะชื่ออะไร
โอเคนะคะ ชื่อกระต่ายตัวนี้นะคะ ก็ชื่อมินนี่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าซันดี้ ตัวนี้ชื่อว่า เป็นอะไรนะเราจำชื่อไม่ได้ชื่อว่าคุกกี้ นี่นะทุกคน ก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นม้า นี่นะเป็นม้าโพนี่ ไม่ใช่ม้าโพนี่เป็นม้า บาร์บี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะอันนี้เราน่าจะเคยรีวิวไปแล้วแน่เลย ต่อไป ทุกคนก็น่าจะจำตัวนี้กับตัวนี้ได้นะทุกคน เพราะว่าน้องแสดงทุกหลายเรื่องเลยจำชื่อกันได้เอ่ย ตัวนี้ชื่ออะไรคะถูกต้องค่ะบับเบิล ตัวนี้ชื่ออะไร คอมเมนต์มาหน่อยจำชื่อไม่ได้ ไปดูคลิปเก่าด้วยนะ ต่อไปเป็นกระดิ่งนะคะประมาณนี้นะเราตั้งชื่อให้มันเป็นแบบ ลูกไฟนะ อยู่ในกล่องนี้นะคะเทคที่สองคือ
อิ่มยังอิ่มไปแล้วไปเก็บ
เทคที่สองนะคะ เป็นอันนี้นะ ก็พอจะรู้จักแหละมันคือ
ได้พี่ได้อยู่ได้อยู่โอเค
ที่คาดผมนะทุกคน ที่คาดผมของ เรานะคะคือเอามาแบบโชว์ตลอดในการแบบเป็นโซฟาเนาะ โซฟาของบาร์บี้ตัวนี้นะคะ ชื่อว่ากระเทียม
ได้ภาพไหมวะได้พี่
<laughs> ชื่อว่ากระเทียม น้องเป็นสีชมพูนะคะพ่อกับแม่ซื้อให้ตอนอายุ4 ขวบ 5 ขวบ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ